มาดูกันต่อที่บูธ BMW ครับ เราเจอเจ้าคันนี้ฮะ BMW iX2 รถยนต์ไฟฟ้า 100% สไตล์ SUV Coupe จากทาง BMW ที่เปิดตัวในโลกแล้วอย่างเป็นทางการแน่ iX2 หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าตัวรถนี้เรียกได้ว่าถ่ายทอดกลิ่นอายมาจากเจ้า BMW iX ได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะเนี่ยดูด้านหน้าของตัวรถซะก่อนจะเห็นได้ว่าตัว Kidney Grille ของเขาเนี่ยมีไฟมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม กระจังหน้ามีไฟนะแล้วก็ไฟหน้า LED แบบนี้นะฮะเป็นดีไซน์ยุคใหม่ๆของ BMW นะจะได้ไฟหน้า LED แบบนี้นะครับแล้วกระจังหน้ารถไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้ามีไฟแบบนี้ แล้วก็ไตคู่ครับเป็นไตคู่ขนาดใหญ่นะฮะ ส่วนระบบระบายอากาศที่แท้จริงจะอยู่ด้านล่างบริเวณด้านใต้แผ่นป้ายทะเบียนตรงนั้นเลยนะฮะ ถือว่าเฮ้ยออกแบบมาเอาเรื่องอยู่นะคันนี้สวยอยู่นะสวยอยู่นะ แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถกันนี่สีสันถือว่าสวยงามใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับ ล้อของเขาเป็นล้ออัลลอยนะครับเป็นล้อ M ด้วยขนาด 20 นิ้วรัดยางขนาด 245/40 R20 นะฮะ นี่ ก็มาดูที่ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ว่านี่เขามาในรูปแบบของ SUV Coupe แบบนี้เลย นะฮะคือไซส์เนี่ยจะอยู่ในตระกูลเดียวกับ X2 ที่จัดจำหน่ายในบ้านเรานั่นแหละนะแล้วคันนี้จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นั่นเองนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ มือจับประตูก็เรียบกันกับตัวถังรถนะฮะแล้วก็เวลาเปิดก็คือสอดเปิดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านท้ายของตัว iX2 โอ้โหไฟท้ายนี่ สวยงามมากนะดีไซน์เรียกได้ว่าดูโดดเด่นสะดุดตาไม่เหมือนใครบนท้องถนนอย่างแน่นอน นี่แบบนี้เลยนะและด้วยความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนเขาไม่มีท่อไอเสียนะครับแล้วก็ตัวท้ายของตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นท้ายลาดลงมาตามสไตล์ของรถยนต์แบบคูเป้อยู่แล้ว นะฮะส่วนเรื่องใบปัดน้ำฝนอันนี้ไม่มีนะครับส่วนตัวระบบขับเคลื่อนรุ่นย่อยตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นรุ่น xDrive 30 นะครับขับเคลื่อน4ล้อมอเตอร์คู่นั่นเองนะฮะนี่ดีไซน์แบบนี้นะดูช่องชาร์จนิดนึงดู นี่เขาจะแยกระหว่าง AC DC นะถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้เพราะว่าช่องชาร์จเขาจะเป็น CHAdeMO นะของประเทศญี่ปุ่น มือเปิดประตูจะเป็นระบบสอดเข้าไปนะอย่างที่ผมบอกนะเปิดแบบนี้จึ๊บนี่เปิดเข้าไปปั๊บนี่ ข้างในประมาณนี้ข้างในถือว่าดูดีนะสำหรับเจ้า iX2 เนี่ยดูซะก่อนเป็นไง จอจะเป็นจอยาวแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์ของ BMW ยุคใหม่นะตัวระบบปฏิบัติการผมคาดว่าน่าจะเป็น BMW OS 8 นะดูจากดีไซน์แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็คือตามสไตล์ของ BMW ยุคใหม่มาในรูปแบบแบบนี้แล้ว แล้วก็คันเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ คันเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ ชุดเครื่องเสียงเวอร์ชันญี่ปุ่นจะเป็น Harman Kardon นะ แล้วก็ตัวผิวสัมผัสต่างๆเนี่ย งานดีงานพรีเมียมเลยทีเดียวครับ มาดูกันที่เบาะนั่งโดยสารตอนหลังนะครับ โอ้โห นี่เขาเป็นรถแบบ SUV Coupe นะ ท้ายก็จะลาดลงแบบนี้ พื้นที่ headroom ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็มีหลังคากระจกมาให้เหมือนกัน มีช่องแอร์มาให้ มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็พื้นที่วางขาเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตนะ จากพื้นจนถึง เบาะเนี่ยไม่ได้สูงมากนะ น่าจะชันนะ แต่คันนี้น่าจะไม่ได้ให้เข้าไปนั่งนะ เพราะว่ารถมันดูสะอาดมากเลย มาดูกันต่อกับ concept car หน้าตาสุดหลุดโลกคันนี้กันครับ จาก BMW นะ โอ้โห นี่ดูกระจังหน้าของเขา เป็นกระจังหน้าไตคู่ขนาด โอ้โห เรียกได้ว่า ไซส์ไหนเดียครึ่งคันอะทั้งคันเนี่ยว่ะกระจังหน้าทั้งกระจังมันแบบ โอ้โห ไตคู่โคตรใหญ่นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขามีการเล่นลูกเล่นนะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความเป็น texture อยู่ข้างในนะครับ เป็นแบบ 3 มิติเลยนะ มีการเล่นไฟให้ดูด้วย นะ นี่จะชื่อรุ่น BMW Vision นะฮะ โอ้ ดีไซน์เรียกได้ว่า ล้ำสมัยหลุดโลกมากๆเลยนะครับ ล้อก็เป็นล้อแบบนี้เลยนะ โอ้โห ดีไซน์เรียกได้ว่า หลุดโลกเลยอ่ะ ล้อ 21 นิ้ว รัดยางขนาด 245/35 โอ้โห ดูล้อ ยางซะก่อน ลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ กระจกมองข้างของเขาไม่มีนะครับ จะใช้เป็นกล้องแบบนี้นะฮะ ก็ดีไซน์จะมาเป็นแบบรถ เป็นรถซีดานที่ ดีไซน์มันดูล้ำมากเลยนะ แล้วก็ทั้งคันเนี่ยมันเป็นกระจกหมดเลย กระจกใสๆเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิ นะ มันจะเป็นแบบกระจกใสๆ แล้วก็ใช้เป็นกล้องในการมองแทนกระจกมองข้าง มาดูกันต่อที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าดีไซน์จะดูแบบมินิมอลมินิมอลยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบแนวยาวๆแบบนี้ จะไม่ได้เป็นเส้นยาวๆนะฮะ จะมาเป็นแบบ มีความ3มิติอยู่ข้างในนะ เนี่ยอยากให้ซูมดูใกล้ๆนะครับ ตัวไฟท้ายจะมีความ3มิติอยู่เห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ยลองดูนะ เห็นปะ มันจะเหมือนเป็นไฟ3ชั้นอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็โลโก้ BMW ก็คือแบบ โคตรจะมินิมอลเลย นี่แล้วดูภายในของตัวรถ มันทั้ง clean ทั้งมินิมอล โอ้โห สายมินิมอลนี่ถูกใจอ่ะ เพราะว่ารถมัน clean มากๆนะ นี่ ดูภายในของตัวรถซะก่อน มันดูมีความแบบ มินิมอลมากๆเลย ไอ้กล้องนั้นไม่เกี่ยวนะ เขาเอาไว้ถ่ายทอดสดนะ <laughs> ไม่ใช่อุปกรณ์ติดรถนะครับ แล้วคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ แล้วก็พื้นรถเนี่ยดูซะก่อน นี่ เห็นไหม detail มันดูดีมากเลยนะ มาดูกันต่อที่เบาะนั่งตอนหลังนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นหลุมลงไปเลยนะครับ นี่เป็นหลุมลงไปเลย มันเหมือนเป็น cockpit ของเครื่องบินเลยนะ นั่งลงไปเป็นหลุมอย่างนี้เลย ถือว่าดูมีความพรีเมียมแบบมินิมอลอ่ะ เป็นความพรีเมียมแบบมินิมอล แล้วดูพื้นรถดิ พื้นรถมันเป็นเหมือนพรมนะ ดูมีความแบบ อลังการแบบมินิมอลมินิมอลอ่ะ แล้วดูหลังคา คุณผู้ชม โอ้โห ใส่กิ้งเลยอ่ะ คือตอนจอดโชว์มันก็สวยดีนะ แต่ผมไม่อยากนึกถึงว่า เฮ้ย ถ้าเป็นของจริงแล้วเอาไปวิ่งบนท้องถนนจะเป็นอย่างไรนะ แล้วก็ดูที่กระจก เห็นไหม กระจกของเขาจะเป็นกล้องแบบนี้นะ นี่เป็นกล้องเห็นไหม แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย และที่ด้านหลังของผมนี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมจากทาง BMW ครับ กับเจ้า BMW iX5 Hydrogen ครับ โอ้โห เป็นรถยนต์ไฮโดรเจนนะ ต้องบอกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย พลังงานไฮโดรเจนถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กำลังมาแรงมากๆ มีปั๊มไฮโดรเจนให้เลือกใช้หลายที่เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ รถไฮโดรเจนเนี่ยก็มีบนถนนญี่ปุ่นเนี่ย ผมเจอเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะ อย่างตัว Toyota Mirai นะ ก็มีคนใช้งานค่อนข้างพอสมควรเลย แล้วก็เป็นรถบัสที่เป็น fuel cell เนี่ย ก็มีเจ้าไฮโดรเจนด้วยเช่นกัน และนอกจาก iX2 และตัว Vision Concept ที่เราได้ดูกันไป รวมไปถึง i5 Hydrogen ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทาง BMW ก็เอาตัวของ i5 ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยสดๆร้อนๆเอามาโชว์ด้วย แล้วก็มีตัว i7 M70 ด้วยเช่นกันนะฮะก็เรียกได้ว่ามากันก็ครบ line up ของรถยนต์ไฟฟ้าเลย ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเรามาสังเกตที่งาน Japan Mobility Show อย่างงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเองเนี่ย จะค่อนข้างตื่นตัวเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าเทียบกับนิสสันเนี่ยนิสสันคือไปค่อนข้างไกลแล้วถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ส่วนแบรนด์ยุโรปเนี่ยกับแบรนด์จีนเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเรียกได้ว่าเขามาอยู่แล้วเขามีของอยู่แล้ว ก็เป็นการนำมาโชว์เลยว่าเฮ้ยรถยนต์ไฟฟ้าของฉันเนี่ย product มันหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็น Product Concept อยู่นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ